CES สองพันยี่สิบห้า นะครับ จากแบรนด์ใหญ่ๆ แบรนด์เทคโนโลยีอะไรไปเยอะละ เรามาดูพวกผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นนวัตกรรมแปลกๆ เจ๋งๆ กันบ้างนะครับ เริ่มต้นจาก เตาอบพิซซ่าครับ นี่คือเตาอบพิซซ่ายุคใหม่ที่มีการนำเอา เอ ไอ มาช่วยคำนวณในการให้ความร้อนในการอบพิซซ่า คุณจะสามารถอบพิซซ่าหน้ากว้าง สิบสอง นิ้ว เสร็จสิ้นด้วยเตาอบตัวนี้ในเวลาเพียงแค่ สอง นาที นี่คือเตาอบยี่ห้อ Backyard Model P นี่รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ดูเหมือนเตาอบไซส์เล็กๆนะฮะทั่วไปนะฮะแต่ Backyard บอกว่านี่คือเตาอบพิซซ่าอัจฉริยะเลยนะครับ คุณจะสามารถอบพิซซ่า สิบสอง นิ้วในอพาร์ตเมนต์คุณ สุกทั่วแผ่นภายในเวลาแค่ สอง นาทีเท่านั้น โอ้โห มาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ก็ประมาณหมื่นปลายๆใช่ไหม บ้านเราหมื่นปลายๆ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ มีบลูทูธเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับสำหรับตรวจสอบสถานะนะฮะ ตัว Backyard ตัวนี้นะครับ รุ่น P ตัวนี้จะสามารถอบพิซซ่าได้ที่อุณหภูมิสูงสุด แปดร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ สามารถอบพิซซ่าสไตล์ Neapolitan ไม่รู้ อันนี้ผมไม่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับพิซซ่า ผมไม่ค่อยรู้ ซึ่งเขาจะมีหินอบ Cordierite ขนาด สิบสอง นิ้ว แล้วก็มีโหมดเฉพาะสำหรับการย่างและการอบพิซซ่าในสไตล์นี้โดยเฉพาะ ซึ่งเป็นพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กครับ ไอ Neapolitan เนี่ยนีนี Neapolitan เนี่ยนะฮะ คือมันจะเป็นแป้งบางนะครับ แล้วก็อบสุกทั่วแผ่นนะฮะ โดย เอ ไอ ที่ทำหน้าที่อยู่ใน เตาอบ Backyard ตัวนี้ Model P ตัวนี้นะครับ จะใช้อัลกอริทึมเพื่อรักษาความร้อนให้สม่ำเสมอภายในเตาอบ ทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องพลิกพิซซ่าหรือหมุนพิซซ่าในขณะที่อบนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเตาอบแบบทั่วไปเนี่ยนะฮะสังเกตไหมเวลาอบพิซซ่าเนี่ยคนที่เขาถือไม้พายอบ เขาต้องคอยหมุน เพราะว่าบางทีเตาอบเนี่ยมันมีความร้อนมาจากด้านเดียว ส่วนใหญ่เขาจะก่อกองไฟมาด้านหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วด้านที่อยู่ด้านกองไฟเนี่ยไอ้ขอบพิซซ่ามันก็จะ burn ก่อนนะฮะเขาก็ต้องคอยหมุนรอบๆรอบๆรอบๆหรือว่าแหย่เอาด้านหน้าให้มันโดนความร้อนเยอะบ้างเอาด้านร้อนด้านใต้ให้โดนความร้อนบ้างนะต้องคอยยกและคอยหมุนและกระดกนะฮะแต่ตัวนี้ไม่ต้องเลย มันเป็นเตาอบที่มันสามารถกระจายความร้อนได้ทั่วพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ คุณโยนเข้าไป สอง นาทีไม่ต้องหมุนไม่ต้องสลับไม่ต้องพลิกด้าน ได้พิซซ่าสุกแบบสวยๆกับกรอบ อร่อยพูดแล้วไปหาซื้อพิซซ่าด้วยใครสั่งพิซซ่าไรเดอร์มากินดีกว่า <laughs> นะฮะโอ้ดีเลยนะครับอ่ะใครสนใจลองไป search ดูนะ อาจจะไม่มีขายบ้านเราอาจจะต้องสั่งออนไลน์จากเมืองนอกเข้ามา Backyard Model P ครับหมื่นกว่าบาท
ล้ำหน้าโชว์